เมื่อเร็วๆนี้ อุโมงค์มู่จ๋ายหลิ่ง ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่ยาวพิเศษ และเป็นโครงการควบคุมทางด่วนเว่ยอู่ ที่ทั้งสายลงทุนและก่อสร้าง โดยกลุ่มการลงทุนทางหลวง การบินและการท่องเที่ยวของมณฑลกานซู่ และกลุ่มก่อสร้างอุโมงค์การรถไฟของจีน ได้จัดพิธีเชื่อมอุโมงค์ทั้งสาย ในอำเภอจาง เมืองติ้งซี อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในมณฑลกานซู่ในปัจจุบันทางด่วนเว่ยอู่มีระยะทางรวม สองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร และอุโมงค์ยาวพิเศษมู่จ้ายหลิ่งมีระยะทางรวม สิบห้าจุดสองสองหก กิโลเมตร และลึกที่สุดถึง หกร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เมตร มีสี่เลนเดินรถสองทาง และความเร็วสูงสุดของการเดินรถตามการออกแบบได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุโมงค์สร้างอยู่ในพื้นที่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกทางธรณีวิทยาหลายแผ่น พาดผ่านแถบรอยพับ หก แห่ง และรอยเลื่อน สิบสอง แห่ง ซึ่งหาได้ยากในการก่อสร้างอุโมงค์ทางด่วน นับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก หลังจากใช้เวลาก่อสร้างเกือบ แปด ปี ได้เชื่อมอุโมงค์ทั้งสายเสร็จสมบูรณ์ และคาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้งานได้ภายในสิ้นปีนี้